ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องหาอยู่หากิน Channel นะครับนะ ก็พามาชม หนูที่ผมดักไว้ได้นะครับผมนะครับ หนูที่ผมดักไว้ได้นี่ครับผม วันนี้พามาบุกรังครับ หนูที่ดักไว้ได้นะครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่ครับผม หลายไซส์ครับ นี่ครับตัวเล็กก็มีนะครับ นี่ครับ ตัวเล็กก็มีครับผม ตัวใหญ่ก็มีครับ นี่ครับขดอยู่ครับผม อยู่ใต้นี้ครับ มีพาบุกรังครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม นี่ครับ ตามที่เบอร์ใน ช่อง YouTube ครับ ละแวกใกล้เคียงส่งฟรีนะครับละแวกใกล้เคียงครับ นี่ครับ กลางวันจะไม่ค่อยออกมานะครับกลางคืนออกมาเต็มเลยครับผม นี่ครับผม มีหลายไซส์ครับ นี่ครับ